เห็นแต่ป้ายไม่เห็นหน้าคนเลย เออ
ยิ้มลูกยิ้ม เออ ยิ้มให้ครูหน่อย ยิ้มหน่อยลูก
ป้ายตึงๆหน่อยค่ะ
เออ
ป้ายตึงๆหน่อย
โบกมือแน่ซาวนะ เคยเห็นนางงามไหมลูก <laughs> นางฟ้าตกสวรรค์เหรอเนี่ย เกือบเป็นแถวดีแล้วโลกสวยแล้วสวยกว่าขบวนอื่น ตั้งแต่เห็นมา3ขบวน เว้นไอ้ลิงทั้งหลายนี่แหละข้างหน้าเขาออกสวยข้างหลังมันมาห่างอย่างเงี้ยโลก เอาแล้ว เดินให้มันว่างๆเลย อย่าให้ขบวนมันขาดที่มันไม่สวย ข้างหน้ามันสวยแล้วนะเนี่ยตะกี้เนี่ย ข้างหน้ามันสวยแล้วโลกข้างหลังเดินให้ทันเพื่อนนิดนึง เดินให้ทันเพื่อนนิดนึงโลก